อาหารเช้าค่ะ Mein Frühstück Salat und Hühnchenbrust นะคะทุกคน อกไก่ต้มกับสลัดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อยนะคะทุกคน มีขนมปัง แล้วก็เค้กนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เป็นชีสนะคะ สวัสดีค่ะ Hello my friends. Guten Morgen นะคะ สวัสดีค่ะ Hallo Montag นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทำ IF นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงกว่าแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ทานอะไรบ้าง สลัดนะคะทุกคน เป็นแตงกวานะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็มีผลไม้ แล้วก็มีอกไก่นะคะทุกคน นี่รากบัว แล้วก็ วันนี้พิเศษนะคะ มี นี่เป็นชีสนะคะ ที่เราจะมาชิมด้วยกันนะคะทุกคน เป็นชีสที่เพื่อนบ้านนะคะ เอามาฝากจากฝรั่งเศสนะ เราจะลองชิมดูนะคะ คือแช่ตู้ไว้จนลืมนะคะ พอมาดู เอ้า เรายังไม่ได้ทานเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทานกันดีกว่านะคะ เป็นแบบ original นะคะ original เลยนะคะ เป็นแบบนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ทุกคน ครั้งแรกนะคะที่เราจะทานกันนะคะ โอ้โห โอเค Ein Stück erst einmal. ชิมก่อนที่เดี๋ยวคุณลุงมา เดี๋ยวคุณลุงก็จะต้องเอามาอีกเยอะนะคะทุกคน เป็นพวกชีสพวกอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะ นี่นะทุกคนเห็นไหม ชีส ทุกคนคะ Schmeckt sehr lecker, sehr süß. หวานนะคะทุกคน หวานเลยนะคะ เอ ไม่แน่ใจว่าเป็นชีสหรือเปล่านะ หวานแล้วก็มีกลิ่นส้มนะคะ หน้าตาเขาเหมือนชีสมากแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน เป็น Dessert นะทุกคน Dessert อันนี้สลัดของเรานะคะ เราก็จะเติมเกลือนะคะทุกคน นิดหน่อยนะคะ เกลือฮิมาลายันนะคะทุกคน เราจะใส่แค่นี้นะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นผงสำเร็จรูปนะคะ Italienische Art Italienische Art ก็คือเป็นผงปรุงรสสไตล์อิตาลีนั่นเองนะคะ คือสไตล์อิตาเลียนนั่นแหละค่ะทุกคน โอเค ใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะเขาจะเปรี้ยวแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนะคะ ก็เป็นพวกสมุนไพรนะคะทุกคน โอเค ค่ะรสชาติก็จะแบบว่า นี่นะคะทุกคน Italienische Art <laughs> โอเค ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ <laughs> เราคิดว่าเป็นชีสที่จริงแล้วไม่ใช่ชีสนะทุกคนมันโอ้รสชาติหวานนะคะ กลิ่นส้มนะทุกคนเป็นเหมือนของหวานนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตก็ไม่ใช่นะคะ เราอ่านไม่ออกนะคะ ก็คิดว่าเป็นชีสนะคะ ที่จริงไม่ใช่เนาะ มาทานสลัดด้วยกันค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวแล้ว เหมือนเรากินผงมาม่า <laughs> อือหือ อืม ชีสก่อน อืม โอเค ไก่ต้มนะคะทุกคนเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ ก็มากเลย อันนี้รากบัวแล้ว อืม อืม ก็จะเอาขนมปังมาทานคู่กับชีสอันนี้นะทุกคนมันไม่ใช่ชีสแล้วนะทุกคน อืม อืม บลูเบอร์รี่ ก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวแดงทุกคน อืม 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 อร่อย อืม อืม ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคนก็ไม่เลี่ยนนะผักหอมไปเลยค่ะ อืม มันจะเลี่ยงเลยนะคะทุกคน รสชาติอ่อนๆเปรี้ยวนิดนึงอร่อย อืม อืม ลูกสุดท้ายนะคะทุกคน อืมเปรี้ยว อืม ฉันไปเอาชีส <laughs> มาทานกับขนมปังนะทุกคนเพราะว่า คิดว่าอันนี้เป็นชีสไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นชีสคอมเบอร์เบียนะทุกคน คอมเบอร์เบียนี่ค่ะอร่อยนะคะ ทานคู่กับ ขนมปังอร่อยมากเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม เราไม่กินบ่อยนะคะ เวลาอยากกินแล้วก็ไปซื้อมากินนิดนึง ไม่ได้กินประจำนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ถูกมากแล้วก็ไม่แพงมากนะทุกคน อันนี้ก็คือ 200-300 นะทุกคน เราก็ซื้อ เลือกซื้อนะคะ บางทีเขามีลดราคานะคะ ถ้าที่บ้านคุณลุงถูกมากเลยนะ แต่ที่นี่แพงมากเลยค่ะ ทุกคน เราก็กินนิดหน่อยนะคะ นี่ ที่บ้านคุณลุงจะมีเยอะมากเลย มีทุกรสชาติเลยนะคะ ชิ้นไหนดีนะทุกคน ชิ้นนี้ก็ได้เนาะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ชีสอันนี้ไม่เค็ม อร่อยอ่ะ ไปรษณีย์นะทุกคน ฝากไปมาซื้อ เช้านี้ค่าไฟมาแล้วนะ คนบ้านนี้ 2,000 กว่าบาทนะคะทุกคน เปิดแอร์ตลอดเลยนะคะ เปิดแอร์กลางคืนแทบทุกคืนเลยนะ 2,000 กว่าบาทแล้วก็บ้านหลังใหญ่นะ ไม่ค่อยได้อยู่ก็มีสระน้ำใช่ไหม จ่ายไป 1,500 เกือบ 1,600 นะคะ ชีส คาเมมแบร์ ไปรษณีย์วนไปวนมานะคะทุกคน สงสัยหาไม่เจอ หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีเลขที่นะ เพราะเลขที่เขามันเริ่มหายไปแล้วเนาะ อีกคำหนึ่ง ทุกคน เป็นขนมหวานนะคะเนี่ย น่าจะเป็นถั่วนะคะทุกคน ยังเดาไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะคะ Orange MARZIPAN MARZIPAN นั่นเองทุกคน Orange MARZIPAN อุ๊ย อ่านไม่ออกนะคะเนี่ย MARZIPAN ทุกคน มันออกหวานๆนะคะ ไม่ใช่ชีส โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็คลิปจะยาวเกินไปแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาทานอาหารเช้าเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ออกกำลังกายวันนี้นะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า Ciao ciao Schönen Tag, tschüssi.